สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้จะพามาชมเป็น EVEREST SPORT สีขาวมุกคันนี้นะคะคันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,585,000 บาท สีขาวมุกมีการปรับราคาอย่างเป็นทางการแล้วเพิ่มอยู่ที่ 15,000 บาทเนาะคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะคะ รวมสีขาวมุกแต่ว่ายังไม่รวมในส่วนของตัวชุดเบรกด้านล่างที่เหลือเนี่ยก็คือจัดทรงให้ได้แบบนี้เลยคันนี้จัดทรงอะไรให้บ้างจะพาชมพร้อมๆกันแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ford By Annie นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยไปค่ะคันนี้จัดทรงเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ให้รอบคันเลยค่ะพี่ๆค่ะเริ่มจากตัวกระจังหน้านี่ก็คือตัวกระจังหน้าวิกเตอร์ part งานแท้นะมีการตัดสติกเกอร์นะคะเป็นลูกเล่นแบบนี้นะคะที่ตัวกระจังหน้าด้วยตัวสติกเกอร์คาดเนี่ยพี่ๆสามารถ request สีได้นะคะไฟ LED 3 จุดลำแสงสีขาวลูกค้า request มาแบบนี้พร้อมกับโลโก้ม้ามัสแตงนะคะสีโครเมียมแบบนี้เลยรุ่นนี้มีกล้อง 360 องศาให้รอบคันแล้วค่ะ part ไอคลิกเอเวอเรสต์ฝากระโปรงหน้าติดตั้งเพิ่มให้ด้วยเนื่องจากว่า gen ใหม่เขาจะไม่มีมาจากโรงงานแล้วนะคะพี่ๆค่ะไฟหน้านะคะ multi-reflector ค่ะปรับเปิดปิด auto อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟ LED รูปทรง C-cam ด้วยค่ะแอนเพิ่มครอบไฟหน้าให้นะจึงทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะคะและชายกันชนด้านล่าง ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะทรง V2 และยังมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ติดด้านล่างชายกันชนตรงนี้พี่ๆสามารถ request ได้นะว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ ตัดสี two-tone สีขาวมุกตัดสีดำเงานะคะเพื่อทำให้คันนี้ออกมาดูสปอร์ตมากที่สุดชุดสเกิร์ตจะปั๊มขึ้นโมคันต่อคันเว้นวาไว้ให้ส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะแล้วก็เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนรวมถึง fog lamp LED ด้วยนะคะคันนี้จะให้เป็นลำแสงสีขาวเลยด้านข้างมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อค่ะขนาด4นิ้วนะไม่มีการยิงซิลิโคนที่ชุดชิ้นงานนะคะจะใช้ขอบยางเดินเก็บความเรียบร้อยให้แบบนี้ไฮไลท์ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Oasis ค่ะพี่ๆขาสีดำเงาแบบนี้นะลายเขากวางนะคะขนาด20นิ้วออฟเซ็ต0นะคะคันนี้ปกติเลยค่ะรัดด้วยยาง Toyota Open Candy เป็นยาง RT ค่ะตัวล้อ Oasis เนี่ยเขาก็จะมีรับประกันในส่วนของ โครงสร้างนะคะ3ปีส่วนตัวสี5ปีแต่ว่าการรับประกันตรงนี้นะต้องไม่เกิดจากการใช้งานนะคะหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุใดๆนะ และยังมาพร้อมกับตัวชุดเบรก Brembo ค่ะ 21Z นะคะสีเขียวมะนาวแบบนี้เลยเปลี่ยนทั้งจานเบรกเลยนะคะ แบบนี้ปกติแล้วก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้ออยู่แล้วและคันนี้มีเบรกมือไฟฟ้าก็จะต้องเปลี่ยนในส่วนของชุดเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ เบ้ารองมือสีดำเงานะแอนติดตั้งเพิ่มให้คิ้วกันสาดตรงรุ่นนะคะ ภายในของตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะให้เป็นคุมโทนสีดำค่ะพี่ๆค่ะ แบบนี้เลยทั้ง 7 ที่นั่งนะมีแอร์แบ็ก7ลูกนะคะ สวยแบบนี้เลย ส่วนตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ 6 ทิศทาง พร้อมระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่ง ระบบคันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะ 100% นะคะ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ มี Sync 4A รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไร้สาย วันที่ลูกค้ารับรถอาจจะมีการอธิบายการใช้งานให้แบบละเอียดนะ แอร์นะคะ แยกเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ มี wireless charge ไร้สายพร้อมช่องเสียบ USB Type A และ Type C มาให้ด้วย คันนี้เป็นเครื่อง 2,000 จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรด้วย ตัวเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีในส่วนของ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง multifunction ควบคุมหน้าปัดการทำงานด้านหลัง รวมถึงตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ด้วยนะคะ เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่ง ชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้า แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Push Start ด้วยการตั้งไฟหน้าก็สามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงได้ แล้วก็ยังสามารถปรับความสูงต่ำของตัวไฟหน้ารถเราได้ด้วยนะคะ เวลาบรรทุกของเยอะๆ หรือว่ามีผู้โดยสารนั่งด้วยเยอะๆเนี่ย หน้าเชิดท้ายจม สามารถปรับความสูงของไฟได้ด้วย wrap หลังคา two-tone ให้ครึ่งคันแบบนี้ สติกเกอร์ที่ใช้ wrap นะเป็นเกรดเพชร heal ตัวเองได้ ก็คือเขาสามารถซ่อมแซมตัวเองได้กรณีที่พี่ๆใช้รถไปแล้ว ตัวสติกเกอร์เนี่ยเกิดรอยขนแมวนะคะ เล็กๆ น้อยๆจอดตากแดดก็จะกลับมาฉ่ำเงาแบบนี้เหมือนเดิมชุดคาดท้ายมาเต็มระบบเลยค่ะคันนี้พร้อมคาดท้ายคาเยนนะคะ เป็นคาดท้ายไฟยาวแบบนี้ รวมถึงคาดท้ายเรสแบบมีไฟ ชุดนี้ใช้วิธีการครอบนะ ไม่มีการถอดของเดิมเลยครอบไฟท้ายติดตั้งให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ พอจับรัดเข้ากับตัวไฟท้าย LED Signature ของเราแล้วเนี่ย ออกมาดูโดดเด่นมากๆ สวยงามมากๆ ส่วนไฟที่เอเวอเรสต์จะไม่ได้ให้ติดตลอดเวลานะ เวลาพี่ๆเหยียบเบรกจะเป็นแสงสีแดง ถอยหลังจะเป็นแสงสีขาว ถ้าใช้งานปกติก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ พาสปอร์ตยังมีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดนะคะ รวมถึงระบบเตือนจุดอับขณะถอยหลังก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ทรง V2 ด้านหลังนะคะพี่ๆ part งานแท้มีเพจวิกเตอร์ติดมาให้แบบนี้ คันนี้ลูกค้า request มาว่าตัวปลายท่อเนี่ยขอเป็นโครเมียมทรงเลข 8 เหมือนเดิมนะคะ ก็จัดให้ได้ตามคำขอเลยค่ะ สวยงามแบบนี้ คันนี้เป็นยูโรไฟที่ต้องเติม AdBlue ด้วยนะคะ ในส่วนของ AdBlue ก็จะอยู่ในตำแหน่งฝาถังน้ำมันแอนเปิดให้ดู นี่ จะเติมตรงนี้ รองรับน้ำมันดีเซลทุกชนิดค่ะ B7 B10 B20 เติมได้หมดเลยด้วยนะคะ พี่ๆขาตัวด้านหลังเนี่ยนี่คือเบรกมือไฟฟ้านะ ตรงนี้ เปลี่ยนให้หมดเลยค่ะ สวยงามแบบนี้คันนี้ไม่ได้จัดทรงโหลด ไม่ได้จัดทรงยกนะคะ แค่จัดตัวออฟเซ็ตล้อ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของชุดเบรกก็ออกมาดูสปอร์ตแบบนี้แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีโครงการใช้รถฟอร์ดอยู่ตอนนี้ทุกรุ่นเลยนะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ 098-539-9665 นะคะ หรือว่าทักไลน์มาขอรายละเอียดก็ได้ที่ ID Line @fordprodee ดูคลิปไหนชอบคลิปไหนอยากขับคันไหนนะคะ ส่งรูปให้แอนดูได้ทางไลน์เลยแล้วแอนก็จะแนะนำแนวทางนะคะ การแต่งรถปรึกษาได้นะคะ พี่ๆขายยินดีคำปรึกษามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถด้วยนะคะ วันนี้ก็พาชมคร่าวๆประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย